วันนี้น้ำเงินเข้มเอาใจสายบุญจะพาไปดูการเสริมดวงเสริมบารมีโดยการปิดทององค์พระทั้งเก้าจุดแล้วแต่ละจุดนั้นจะช่วยส่งเสริมชีวิตในด้านใดบ้าง การปิดทองพระไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าเริ่มทำกันมาตั้งแต่สมัยใดแต่ในประเทศไทยที่เป็นประเทศที่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองที่สุดเมื่อมีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาผู้คนจึงมีจิตศรัทธาอยากถวายสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อเป็นพุทธบูชา จึงได้นำทองคำเปลวซึ่งถือว่าธาตุทองนี้เป็นสิ่งที่มีค่าสูงยิ่งและเป็นมงคลมากจึงพากันเอาทองคำเปลวไปปิดองค์พระเพื่อเป็นการสักการะบูชาและขอพรจึงเป็นที่นิยมสืบกันมาโดยตลอด ความตอนหนึ่งของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าสุงได้กล่าวกับลูกศิษย์เรื่องอานิสงส์ของการปิดทองเป็นพุทธบูชาเอาไว้ว่าการปิดทองพระดูตัวอย่างเมนทกะเศรษฐีใช้แผ่นทองคำเปลวแผ่นเดียวไปปิดที่ใต้ถุนส้วมตั้งใจบูชาพระรัตนตรัย พอตายจากนั้นเมียเป็นนางฟ้าผัวเป็นเทวดาลงมาอีกทีเป็นเศรษฐี ทีนี้ให้ทานต่อตายไปก็ไปเป็นเทวดานางฟ้าใหม่ลงมาอีกทีเป็นมหาเศรษฐีใหญ่พอเข้าท้องแม่กลางคืนเช้าตื่นขึ้นมาพ่อล้างหน้าเห็นหน่อไม้ทั้งหมดรอบบ้านเป็นทองคำหมดถ้าคนอื่นหยิบไปดึงไม่ขึ้นเขาต้องการหน่อไม้หน่อใดก็ได้หน่อนั้น ต่อมาวันคลอดมีแพะทองคำตัวเท่าช้างสารหลายร้อยตัวยืนรอบบ้านอ้าปากมีสายไหมหย่อนลงมาถ้าต้องการเงินดึงออกมาก็ไหลมาเป็นเงินถ้าต้องการทองดึงออกมาก็ไหลมาเป็นทองต้องการผ้าดึงมาก็เป็นผ้าฉะนั้นเมนทกะเศรษฐีจึงเป็นเศรษฐีรวยมหาศาลเป็นปู่ของนางวิสาขาฉะนั้นสุดแล้วแต่จะอธิษฐานถ้าหวังพระนิพพานก็ได้เร็วเป็นพุทธบูชา โดยรวมแล้วการปิดทองพระคือการน้อมนำเอาวัตถุที่มีค่าสูงสุดเพื่อบูชาสิ่งที่สูงสุดเพื่อที่จะได้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาและความเชื่อในการปิดทองพระในแต่ละจุดนั้นจะให้ผลด้านใดกันบ้างไปชมกัน ปิดทองที่เศียรพระจะทำให้มีสติปัญญาดีฉลาดหลักแหลมการเรียนดีจะทำสิ่งใดก็มีสติตลอดเวลา ปิดทองที่ใบหน้าพระจะทำให้มีเมตตามหานิยมการค้าขายเจรจาอะไรก็สำเร็จเป็นที่รักแก่ผู้พบเห็น ปิดทองที่หน้าอกพระทำให้เป็นผู้มีสง่าราศีเรื่องใดที่ขุ่นข้องหมองใจก็คลายลงปัญหาชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้น ปิดทองที่ท้องพระช่วยส่งผลเรื่องการทำมาหากินไม่อดอยาก มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ การเงินคล่องตัว ปิดทองที่สะดือพระเชื่อว่าช่วยเรื่องปากท้องสมบูรณ์ มีกินตลอดชีวิต มีความเป็นอยู่สุขสบาย ปิดทองที่มือพระจะทำให้มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู เป็นที่ยกย่องและน่ายำเกรง มีมหาอำนาจมาก ปิดทองที่เท้าพระช่วยในเรื่องการเดินทางสะดวกสบาย ไปไหนไม่เหนื่อยยากลำบาก ติดต่อค้าขายทางไกลก็มักจะสำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ทุกประการ ปิดทองที่หลังพระ หลายคนจะสนใจกันแต่ด้านหน้าองค์พระ แต่หารู้ไม่ว่าองค์พระจะสง่างามสมบูรณ์ได้ ก็ต้องปิดทองทั้งด้านหน้าและด้านหลัง องค์พระจึงจะสวยงามทั้งองค์ เรื่องนี้จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตไม่ตกต่ำ แม้ยามขัดสนก็มีคนคอยช่วยเหลือ เสริมกำลังใจให้ทำความดี แม้ไม่มีใครเห็น แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้เห็นทุกประการ ปิดทองที่ฐานพระส่งผลในเรื่องของความมั่นคงในชีวิต ใครที่กำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างหลักปักฐานของตนเอง ก็มักจะมีความมั่นคงแข็งแรง อุปสรรคจะหมดไป ใครคิดร้ายก็จะพ่ายแพ้ไปเอง ทั้งหมดนี้ก็คือการปิดทองพระทั้งเก้าจุด เสริมสิริมงคล เสริมบารมี แต่แท้จริงแล้วก็ได้แฝงไปด้วยกุศโลบายของคนโบราณเอาไว้ ตั้งแต่การตั้งจิตปิดทองพระแต่แรก เพราะเวลานั้นจิตอยู่กับพระ อยู่กับคำอธิษฐาน จิตจึงเป็นสมาธิมีกำลัง ส่งผลให้การดำเนินชีวิตมีสติมีกำลังใจ เพียงแค่นี้ชีวิตก็ดีขึ้นตามที่ตั้งใจไว้นั่นเอง